นี่ขายดีมาก คนนี้ที่พี่ญาบอกว่าจะมาฆ่าจ๋อเบเกอรี่เพื่อน พี่ญาบอกคนนี้จะเป็น crumble ความกรอบของแครกเกอร์หอมๆ นี่ทำไมอยู่ดีถึงเอาแครกเกอร์มาใส่อะครับ เป็นถึงเป็น layer อีกชั้นหนึงอะไอเดียยังไงถึง
เค้กหน้านิ่มอยู่ก่อนแล้ว
อ๋อ
ชอบกินแครกเกอร์ค่ะก็เลยมาบดใส่ให้มันหอมค่ะมันจะได้หอมเลย มันก็เลยกลายเป็นแพ็กเกจขนมปังแครกเกอร์
ขนมปังแครกเกอร์
แปลก
สร้างความแปลกใหม่เลย มันมี layer 3 layer ไง เป็นครีมข้างบนใช่ไหมแล้วก็เป็นความ crumble ของแครกเกอร์
ขนมปัง
3 200ครับ
แครกเกอร์บดค่ะแล้วก็จะมีแยมแล้วก็จะเป็นบัตเตอร์ครีม ดูดนิ้วค่ะ
อร่อยดูดนิ้วร้านเนี้ยให้เปลี่ยนชื่อว่า ร้านขนมอร่อยดูดนิ้ว
พี่ยาแกะ มะพร้าวชิมได้เลยค่ะแกะได้เลย
นี่ดูมะพร้าวเด็ก35 300 นี่นะใจเย็น
เนี่ยรวมกันได้หมดเลย อันนี้เป็นชาไทยครับ ลองชิมดูเลยครับชิมดูก่อนได้นะ3 กล่อง 100ครับ
เอาอะไรนะ
อันนี้ช็อกโกแลตนะครับ
มีทิชชู่ป่ะคนขายมีทิชชู่ไหมให้ลูกค้าหน่อย เอาทิชชู่ให้ลูกค้าหน่อย
ครับผม ลูกสาว แม่เหงื่อออกเหรอ
นี่ครับ
นี่นะครับ
อันนี้อร่อยมากเพื่อน
อะไรนะพี่ ใช่ครับ
มาอาทิตย์ที่แล้ว
อาทิตย์ที่แล้วครับแล้วก็
เฮ้ยเราเข้าไปดู
เนี่ยเพื่อน ธีรพรเบเกอรี่ อันนี้อร่อยมากเพื่อน เนื้อเขามี3 layer นะมีเป็นครีมเป็น crumble ของแครกเกอร์แล้วก็เป็นตัวเนื้อเค้ก เป็นเนื้อ3 layer
เดี๋ยวเราตามของให้นะคะ
เนี่ย
353 200ค่ะ
เนี่ยเพื่อน3 กล่อง 100
353 200ค่ะ
อันนี้ทำไมอยู่ดีถึงเอาแครกเกอร์มาใส่อะครับ เป็นถึงเป็น layer อีกชั้นหนึงอะไอเดียยังไงถึง
เค้กหน้านิ่มอยู่ก่อนแล้ว
อ๋อ
ชอบกินแครกเกอร์ค่ะก็เลยมาบดใส่ให้มันหอมค่ะมันจะได้หอมเลย มันก็เลยกลายเป็นแพ็กเกจขนมปังแครกเกอร์
ขนมปังแครกเกอร์
แปลก
สร้างความแปลกใหม่เลย มันมี layer 3 layer ไง เป็นครีมข้างบนใช่ไหมแล้วก็เป็นความ crumble ของแครกเกอร์
ขนมปัง
3 200ครับ
แครกเกอร์บดค่ะแล้วก็จะมีแยมแล้วก็จะเป็นบัตเตอร์ครีม 3 กล่อง 100ทุกกล่องเลยค่ะลูกค้า
อร่อยมากอันนี้ลูกค้าชิมได้เลยครับชิมได้เลยครับ
ข้าวใส่เค้กได้ชิมค่ะ
มันมี3 layer ลูกค้า
อันนี้เป็นบลูเบอร์รี่ค่ะ
ตรงกลางเป็นแครกเกอร์
จะเป็นขนมปังแครกเกอร์ จะมีขนมปังแล้วก็จะมีแครกเกอร์บดด้วย
แล้วมีเนื้อเค้กอยู่ในตัวมัน
ก่อนได้นะคะ
ลูกค้าชิมได้เลยครับ
ชิมได้ครับพี่ ชิมได้ ไม่ซื้อไม่เป็นไรครับชิมได้
เปลี่ยนช้อนใหม่ได้เลยค่ะ
3 กล่อง 100ครับ
35 3 กล่อง 100ครับ
รวมได้ทุกหน้าเลยนะคะ
บลูเบอร์รี่กล่อง อันนู้นหน้าเดียวกันใช่ไหม
ค่ะ
มันมีกี่หน้า
มีทั้งหมด8หน้า แต่ว่ามะพร้าวบดกับช็อกโกแลต แล้วก็ชาเขียว
กดเอาเงินสดของ
เอากล่องไหนดีคะ 3 5 3 กล่อง 100ค่ะ ได้เลยค่ะ
ที่รอนะครับ เดี๋ยวร้านนี้ก่อน
มีขายดีมาก
เขาบอกนัดผมเขาโทรมาว่าเดี๋ยว
คนนี้ที่พี่ญาบอกว่าจะมาฆ่าจ๋อเบเกอรี่เพื่อน พี่ญาบอกคนนี้จะมาฆ่าจ๋อเบเกอรี่
เขาทักมาวัน
เพื่อน
เขาเห็นเราหิ้วมา ก็ผมบอก
ร้านนี้อร่อยมากเพื่อน อร่อยว้าวเลยว่าไง เมื่อเช้าเราชิมกันแล้วอร่อยว้าวไปเลย
ชื่อเขาไปแล้ว
ชิมได้ตรงนี้ชิมไม่ได้นะครับมีให้ชิม อร่อยจริงครับ มัน ตรงกลางเป็น crumble ความกรอบของแครกเกอร์หอม
เช้าพี่เขามา ไม่เป็นไรครับถ้ามีผมไม่มีปัญหาครับ
ๆต้องรวมๆไปเลยครับถึงจะอร่อยมีหลาย layer พร้อมๆกันน่ะทั้งครีมด้วยทั้งความกรอบด้วยความนิ่มด้วย ตักไปเลยชอบมันตักไปเลยก็ได้ครับ แต่ว่าอย่ากินขอบมันไปแค่นั้นเอง กินแต่เนื้อมันกัดแล้วดูดเนื้อแล้วดึงไอ้เนื้อมาทิ้ง
3 5 3 กล่อง 100ค่ะ
อะไรครับไม่เป็นไร ผมสั่งของเข้ามาอยู่ เขาว่าจะมาส่งผมกันเขาโทรมาตอนเที่ยง
เนี่ยเบอร์
ไม่รู้เลยว่าเวลาเท่าไหร่
เนี่ยเบอร์โทรอ๋อนี่เบอร์โทรเมื่อวานมีคนถามอยู่ว่าเบอร์โทรเบอร์อะไรมีเบอร์นี้
ครับ 093 575 32322 นะ นี่จุฬาพรเบเกอรี่หรืออร่อยดูดนิ้วเพื่อนๆ